สวัสดีค่ะ กิฟนะคะอีซูซุพระนครสาขาตลาดไทย เดี๋ยววันนี้นะคะ กิฟจะพาไปดูนะคะรถเตรียมส่งมอบกันเนาะในวันพรุ่งนี้หลายคันเลย แล้วก็มาดูกันว่าโปรโมชั่นดีๆของกิฟมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นคันที่ 1 เลยเนาะคันที่ 1 นะคะจะเป็นในส่วนของแคปนะคะ Space Cab 1.9 LDA นะคะ มาดูที่รถกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเนาะ นี่ค่ะแม็กนะคะแม็กเวลค่ะ ในส่วนของล้อแม็กเวลนะคะขนาด 18 นะคะคันนี้โหลดหน้า 2 หลัง 3 นะคะแล้วก็ในส่วนของภายในตัวรถนะคะก็จะมีในส่วนของดิฟฟี่จำนวน 6 ตัวนะคะ เดี๋ยวกิฟจะลองสตาร์ทเครื่องเนาะไปฟังเสียงท่อกันดีกว่า อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของท่อปลายไดนะคะแล้วก็มีค้ำหลบป้ายทะเบียนนะคะ เสียงท่อเพราะๆกันเลยในส่วนของคันนี้นะคะกิฟทำโปรอยู่ที่ 29,900 บาทค่ะเดี๋ยวไปคันต่อไปเลยดีกว่าค่ะ ใกล้ๆกันเลยนี่คันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของแคปโฟนะคะ LDA อันนี้ก็มีค้ำหลบป้ายทะเบียนเหมือนกันนะคะไปดูที่ตัวล้อกันดีกว่า ล้อนะคะในส่วนของล้อคันนี้จะเป็นในส่วนของล้อ TE37 นะคะ โหลดหน้า 2 หลัง 3 เหมือนกันตัวยางนะคะด้านหลัง 255 40/18 ค่ะ คันนี้เดี๋ยวดูภายในกันดีกว่า ในส่วนของภายในนะคะก็จะมีในส่วนของดิฟฟี่จำนวน 6 ตัวเนาะเดี๋ยวดู ภายในพี่แพนกล้องดูภายในหน่อยนะคะ ไปคันต่อไปกันเลยดีกว่าโอ้ยคันนี้เดี๋ยว โปรโมชั่นเนาะโปรโมชั่นดีๆของคันนี้กิฟให้แค่นะคะคันนี้กิฟให้แค่ 39,900 บาทค่ะ ไปคันต่อไปเลยนะคะคันนี้นะคะคันนี้จะเป็นในส่วนของ 1.9 นะคะ LDA เนาะ ล้อขนาด 18 เหมือนกันนะคะคันนี้ทำโปรเหมือนคันนู้นเลยนะกิฟทำโปรเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 29,900 บาทค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็นแคปโฟ 1.9 LDA เหมือนกันนะคะคันนี้ก็ขนาดล้อนะคะอยู่ ที่ขนาด 18 เหมือนกันนะคะ คันนี้จะเป็นCE 28 นะคะCE 28 ใส่ฝาครอบนะคะ สีม่วงสวยๆกันไปเลย อันนี้ลูกค้าเลือกได้เนาะว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะคะ ถ้าคันนี้เนาะกิ๊ฟทำโปรเท่ากับตัว 1.9 นะคะ Cab 4 LDA คันนั้นจะอยู่ที่ 39,900 บาทเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวกิ๊ฟพาไปดูในส่วนของ Cab 4S มั่งดีกว่าเนาะ คันนี้ก็ทำโปรจัดเต็มเลยเหมือนกัน ถ้าตามมาที่คันนี้นะคะเป็น Cab 4 1.9S นะคะ ย้ำ Cab 4 1.9S เนาะแต่แบบแต่งเต็มเลยนะคะ ล้อเป็นล้อเวลนะคะ ขนาด 18 เนาะตัวฝากระโปรงนะคะ เป็นฝากระโปรงอากานะนะคะ แล้วก็มีจัดชุดสเกิร์ตรอบคันนะคะ คันนี้ ตรงกระจกนี้ก็เป็น Kevlar ด้านข้างเป็น Kevlar นะคะ มีแก๊ปหลัง มีสปอยเลอร์หลัง จัดเต็มกันไปจริงๆนะคะ คันนี้ได้ชุดแบบนี้นะคะ ย้ำว่าแบบนี้เลยนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 59,900 บาทค่ะ เดี๋ยวกิ๊ฟพาไปดู Cab S มั่งดีกว่าเนาะ Cab ตัว S ด้านนู้นค่ะ ไปค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Space Cab S 1.9 นะคะ พร้อมล้อแม็กเวลขนาด 18 เหมือนกันนะคะ ตัว Space Cab S นะคะ พร้อมแม็กเวลขนาด 19 คันนี้นะคะมีติดตั้งในส่วนของ Defi จำนวน 6 ตัว แล้วก็มีวัด boost นะคะของเราคันนี้ก็ทำโปรดาวเริ่มต้นที่ 19,900 บาทเหมือนกัน เดี๋ยวให้พี่เขาพาไปชมด้านในเลยค่ะ ค่ะ คันนี้นะคะก็ Defi จำนวน 6 ตัวพร้อมวัด boost เหมือนกันนะคะ แต่งเต็มหล่อๆไปเลย ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีอีกคันนึงนะคะ อีกคันนึงเนี่ยก็ไม่ได้โหลดเนาะจะเป็นในส่วนของ Cab 4 1.9 LDA นะคะ Cab 4 1.9 LDA นะคะ คันนี้ไม่ได้โหลดไม่ได้จัดทรงนะคะ ก็คือลูกค้า ชอบแบบนี้เนาะ คันนี้ก็จะมีในส่วนของค้ำหลบป้าย แล้วก็ในส่วนของตัวท่อนะคะ เดี๋ยว คันนี้ ตัวล้อนะคะ ล้อจะเป็นในส่วนของ Mac TE 37 นะคะ ขนาดยาง 25550/18 นะคะ ขอบยางขนาด 18 นะคะ ล้อแม็กขนาด 18 เป็น TE 37 นะคะ คันนี้ ใส่ท่อด้วย เดี๋ยวไปฟังเสียงท่อกันดีกว่านะคะ เสียงท่อเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงไปฟังเสียงท่อด้านหลังกันดีกว่า แต่งเต็มไปแบบนี้เลยนะคะ แต่งเต็มไปแบบนี้เลย คันนี้นะคะ กิฟก็ทำโปรอยู่ที่ 39,900 บาทค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่ง อีกหนึ่งคันก็จะเป็น Cab 4 LDA แต่ก็แต่งอะค่ะ มันก็จะแต่งหลากหลาย แล้วก็แตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบ เดี๋ยวไปดูด้านนี้เลย คันนี้นะคะเป็น Cab 4 1.9 LDA นะคะ Cab 4 1.9 LDA นะคะ พร้อมฝากระโปรงมอนซ่านะคะ พร้อมฝากระโปรงมอนซ่า พร้อมชุดแต่งรอบคันนะคะ เป็นสเกิร์ตรอบคันเลย คันนี้นะคะ ใส่ล้อแม็กเวลขนาด 18 ล้อแม็กเวลขนาด 18ด้านข้างนะคะก็จะเป็น Kevlar เหมือนกันนะคะ ตกแต่งรอบคันเลยสวยงามมากๆนะคะ ด้านในนะคะก็จะมีในส่วนของ วัดบูธนะคะ Defi ขนาด 6 ตัว แล้วก็มี ZD ด้วย 1 ตัวนะคะ ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นสเกิร์ตเหมือนกันนะคะ ของเราย้ำว่าชุดแต่งแบบเต็มๆจุกๆกันไปเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ คันนี้กิฟจัดโปรอยู่แค่ 69,900 บาทค่ะ ถ้ายังไงนะคะรบกวนลูกค้าฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กิฟนะคะอีซูซุโปรแรงกิฟกิฟอีซูซุพระนครสาขาตลาดไทนะคะ กิฟรบกวนฝากกดติดตามด้วยนะคะ